สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊นะคะ เจ๊ฟอร์ดพระประแดงนั่นเองค่ะ วันนี้เจ๊จะพามาชมกับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ขายดีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวสปอร์ตนะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่ารุ่นนี้นะคะเราเป็นแต่งแบบ Mix and Match นั่นเอง ถ้าพูดแบบศัพท์แบบเซลล์อะเนาะเดี๋ยวจะพามาชมนะคะว่าคันนี้นะคะ match กันยังไงบ้างสำหรับชุดแต่งนะคะ รวบรวมมาอยู่กับคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ อย่างที่เจเรียนไปเบื้องต้นนะคะ จะเป็นรุ่นสปอร์ต 4 ประตูนั่นเองค่ะ ราคาจัดจำหน่ายของเขานะคะ จะอยู่ที่ 994,000 บาทนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ 170 แรงม้า แรงบิดให้มาถึง 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ มาชมในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ที่เราแจ้งไปว่าคันนี้นะคะ แต่งแบบ match กันมากๆเลยนะคะสำหรับกระจังหน้าที่เป็นของ King Series นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ ก็เล่นลูกเล่นนะคะ ตัวหนังสือนะคะ ตัดสีแดง สีน้ำเงินนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังหน้าและความสวยงามเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟจิ๋วเนี่ยมีมาให้ 3 จุดนะคะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนเนี่ยใส่คำว่า Ranger ที่เป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีเทานะคะ ตัวนี้นะคะก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะคันนี้นะคะ จะไม่ได้แต่งเป็นของ Random One นะไม่ได้แต่งของตัว King Series นะ จะเป็นของ Victor นั่นเองดูชายกันชนด้านล่างนะคะ ติดคำว่า Victor นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเล่นสีเป็น two-tone นะคะ สีดำตัดด้วยสีเทากาไฟนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยเราใส่ในส่วนของตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ป้องกันการกระแทกและก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นสปอร์ตธรรมดาไม่ได้บวกแพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector LED นั่นเองค่ะ แต่ว่ามาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะ เป็นไฟกลางวัน แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยสามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็ใส่คิ้วล้อของ Victor นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายฟันเฟืองนะคะ ลูกค้าถ้าชอบแบบทรงรีแบบนี้นะคะ หรืออยากจะได้เป็นทรงกลมก็ได้นะคะ เรามีมาให้ด้วยนะคะ ใส่ล้อแม็กนะคะที่เป็นล้อแม็กลายก้านสีดำดำเงานั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นยางของซูแม็กนะคะแม็กลายนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ 20 ให้นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบแม็กขอบ 20 18 หรือ 16 ก็ได้นะคะ สามารถติดตั้งได้หมดเลยสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Euro 5 แล้วนะคะ สังเกตง่ายๆว่าด้านข้างตรงแก้มเนี่ยจะไม่มีคำว่าเทอร์โบนั่นเองค่ะ แล้วก็กระจกหูช้างจะเป็นสีเทากาไฟเช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะมือจับประตูก็เป็นสีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบเปิดประตูนะคะแบบ keyless นะคะ แล้วก็เป็นระบบกุญแจ immobilizer ป้องกันการโจรกรรมได้ด้วยนะคะ ใส่เบ้ากันรอยให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบ้ากันรอยสีดำตัวหนังสือสีแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็ฟิล์มติดตั้งฟิล์มเป็น 60% รอบคันให้ราวหลังคาอันนี้คือติดตั้งเพิ่มนะคะ ติดตั้งให้เพิ่มความสวยงามนะคะ เพิ่มความสวยงามเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เหมาะกับการใช้งานเลยนะคะ อันนี้ห้ามเลยนะห้ามเลยนะคะว่าห้ามเอาสิ่งของไปวางด้านบนนะคะ เพราะว่าเราติดเป็นกาว 3M ให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ชายบันไดนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ กลัดร่องมาให้ด้วยป้องกันการลื่นนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็ใส่คำว่าใส่ตัว roll bar นะคะ ที่เป็นของ Wildtrak นั่นเอง อันนี้เป็นของ Wildtrak แท้นะคะ ลูกค้าไม่ได้งานก๊อปนะเป็นงานแท้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวของ Wildtrak เนี่ยจะมีในเรื่องของตัวร้อยปีรูด้านล่างนะคะ สามารถร้อยเชือกรัดสิ่งของได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้อฝาถังน้ำมันติดตั้งมาให้นะ ตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยจะเป็นระบบแบบ pop-up นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Euro 5 แล้วก็มีระบบการกรองไอเสียมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เติมน้ำมันดีเซลนะคะ B10 B7 B20 นั่นเองค่ะ สามารถเติมได้นะ ดีเซลนะคะ ย้ำว่าดีเซลเนาะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นช่วงล่างของ monotube นั่นเอง เป็นช่วงล่างเดียวกันกับ Wildtrak นั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านหลังยังมีตัวบันไดเหยียบด้านข้างกระบะด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถปีนขึ้นลงหยิบสิ่งของได้แบบง่ายดายเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะที่เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ แต่ว่าจะมีแค่ครึ่งเดียวไม่ได้เต็มดวงนะคะ ไม่เหมือนตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะมีแค่ครึ่งดวงนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่กันรอยให้นะคะกันกระแทกด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเหมือนตัว Wildtrak เลยที่จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงให้นะคะ ตัวนี้จะมีฝาท้ายแบบผ่อนแรง แล้วก็ปูกระบะ liner ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะที่เราติดตั้งใหม่เนี่ย เราแกะของเก่าออกนะคะ เราก็คืนให้ลูกค้านะ เราไม่ได้เก็บไว้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ด้านหลังโลโก้เนี่ยจะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะแล้วติดคำว่า Ranger ที่เป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ สีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงาให้นั่นเองค่ะ กันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ ตัดด้วยเป็นตัวข้อพลาสติกที่เป็นเกรด A นะคะ ตัวนี้จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะสำหรับกันชนท้ายรุ่นนี้นะคะ ภายในเดี๋ยวมาชมภายในกันบ้าง สำหรับภายในนะคะ รุ่นสปอร์ตนะ ต้องบอกว่าเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ ไม่ต้องติดตั้งเบาะหนังเพิ่ม ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลายของเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังก็จะสกรีนคำว่าสปอร์ตให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอ 10.1 นิ้วนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยตัว piano black เนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟให้นั่นเองค่ะ ด้านล่างก็จะมีตัวแท่นชาร์จไร้สายให้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีโทรศัพท์ที่รองรับในส่วนของตัวชาร์จไร้สายสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเชื่อมต่อใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าไม่มีนะคะไม่ต้องเสียใจนี่เรามีตัวนี้ให้นะคะ ตัวนี้จะมีสาย USB แล้วก็ Type C ให้ด้วยเกียร์เป็นเกียร์ 6 speed นะคะสามารถปรับโหมดเป็น manual ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเบรกมือดึงนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่น Euro 5นะคะ ความพิเศษที่เพิ่มขึ้นมานะคะ จะได้ตัว Auto Start Stop มาให้แล้วนะคะ ทุกรุ่นนะคะสำหรับตัว Ranger นะคะ ที่เป็นกระบะจะได้ Auto Start Stop ให้เรียบร้อยแล้วพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะจะปรับขึ้นลงได้ 4 ระดับนั่นเอง เดี๋ยวปรับให้ดู หาก่อนนะ อยู่ใส่วะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถปรับดึงเข้าดึงออกนะคะ ปรับได้เลยนะคะ แล้วก็มีโหมด multifunction ที่พวงมาลัยให้ด้วยนะคะ จอตรงกลางหลังพวงมาลัยเนี่ย ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ เป็นแบบดิจิตอลนั่นเองค่ะ ซูมให้หน่อยนะดิจิตอลเห็นปะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ขนาด 8 นิ้วให้นั่นเองก็จะบอกสถานะของเกียร์แล้วก็น้ำมันนะคะ วิ่งได้อีกกี่กิโลแล้วก็ความเร็วนะคะ แล้วก็บอกสถานะการไฟต่างๆที่โชว์ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดมีความผิดปกติของตัวรถนั่นเองค่ะ สำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ สีก็มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ สีเทา สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเอง สีน้ำเงินย้ายมาอยู่สปอร์ตแล้วนะ ไม่ต้องอย่าเพิ่งสับสนนะคะ แต่ก่อนเนี้ยสีน้ำเงินจะไปอยู่ในรุ่นของตัว XLS นะคะ แต่ XLS ยกเลิกไปแล้วนะคะ ก็มาเลือกที่รุ่นสปอร์ตได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเองนะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็นะคะอย่าลืมนะคะ มาชมคลิปนี้แล้วนะคะ ชื่นชอบจ๊ะเอ๋นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ